วงเวียนหัวใจพุธพฤหัสบดีนี้ โบต้องเจอศึกหนักรอบด้านอีกแล้วค่ะ มาให้กำลังใจโบด้วยนะ
แกทนที่แพ้ฉันไม่ได้ แกก็เลยคิดจะยั่วพี่ชายฉันแทน
นายวางแผนทุกอย่างเพื่อช่วยน้องตัวเอง
ฉันแค่ขอให้เขายอมกลับไปผ่าตัด
พี่คุกเข่าลงสิ
จะเล่นละครทั้งทีก็ให้มันกล้าๆหน่อยสิที่รัก
ฉันรู้ว่าแกอยากได้ทั้งพี่ชายแล้วก็สามีฉัน
ฉันไม่แย่งสามีของคุณหรอก เพราะว่าคุณทศคือผู้ชายที่ฉันเลือกแล้ว
วงเวียนหัวใจ ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่ง
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี